ครับกำลัง จะพาเข้า อีกมิติหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ของเรากำลังจะนำท่านเข้าสู่มิติใหม่แห่ง โลก ปัจจุบันนะครับข้างหน้ามีแต่หมอกนะครับแต่ไม่รู้ว่า จะมีมากขนาดไหนนะเรากำลังเข้าสู่อีกมิติหนึ่งแล้ว อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท ยามเช้านะครับ นี่เราเริ่มเข้ามาในวงหมอกแต่ว่าอันนี้ยังน้อยลงนะเมื่อกี้เยอะกว่านี้นะครับตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มขึ้นละ พระอาทิตย์เริ่มมีแสงออกหมอกก็เริ่มจางลงนะครับอันนี้เราเข้ามาสู่ ด้านในของหมอกนะอันตรายจะเกิดขึ้นได้นะครับใช้ความระมัดระวังด้วยเพราะว่า รถมองไม่เห็นกันเลยครับ เราพูดเรื่อยๆว่าเราจะไปถึงไหน นะครับ หมอกจะมีหนามากขนาดไหนแต่ตอนนี้ก็เริ่มเบาบางลงแล้วนะเพราะว่า พระอาทิตย์เริ่มส่องแสงให้ความร้อนนะฮะ ก็ได้ละลาย เขาเรียกอะไรล่ะในส่วนของ ความชื้นนะฮะที่กลายเป็นหมอกนะครับ เมื่อสักครู่นะฮะโอ้โหมองไม่เห็นทางเลยนะขนาดอยู่ใกล้ๆกันนะอันนี้มันเข้ามาในหมอกแต่ว่าความหนาแน่นมันเยอะนะ ฮะ นะครับข้างหน้านะแต่พอเราเข้าไปเสร็จปุ๊บขับรถไปเนี่ยหน้าแฉะเลยนะครับ ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยหน้าแฉะเลยเพราะว่า มันเป็นละอองความชื้นนะฮะของหมอกนะครับ พูดตรงนี้ยังหนาอยู่เลย นะ ในทุ่งนานี่มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ซ้ายขวานะฮะด้านซ้ายขวานี่มองไม่เห็นต้นไม้ไม่เห็นอะไรเลย นะฮะ โอ้ นะ นานๆจะได้ลุยอย่างนี้นะครับ ก็ ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ ใช้ความระมัดระวังหน่อย เมื่อสักครู่ก็มีรถพ่วงนะฮะ รถพ่วงจะเลี้ยว ไปขวามือแต่ว่ามาวิ่งเลนกลางเลย เกือบอุบัติเหตุนะฮะเพราะรถเข้ากันเยอะฮะ รถยนต์มากันหลายคัน นะก็เริ่มเบาบางลงเยอะนะครับเริ่มเบาบางลงเยอะแล้ว บรรยากาศ นานๆจะได้เจอ บรรยากาศที่ มีความชื้นมีหมอกขาวๆนะครับ นานๆจะได้เจอบรรยากาศแบบนี้สักทีนะครับ หรือว่า ตัว ผมเอง ตื่นสายก็ไม่รู้นะเลยไม่ค่อยเห็น นะ วันนี้ออกมาทำงานนะครับ ก็เลยได้เห็นวิวทิวทัศน์สวยๆงามๆแบบนี้ ยังมีอีกเป็นระยะทางเลยนะครับไกล นะ มองไกลๆเนี่ยเห็นเป็นหมอกหมดเลย นะครับ ก็ต้องรอพระอาทิตย์ส่องแสง ให้ความร้อนนะฮะพวก หมอกก็จะจางลงไปเยอะนะ แต่เช้าๆนี่โอ้สุดยอดมองไม่เห็นเลย ตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มส่องแสงหมอกก็เริ่มจางลงไปเยอะนะ แต่ในส่วนของใน ต่างๆนะก็บรรยากาศก็ มองไม่เห็น นะ เส้นทาง นะครับ ลองชมไปเรื่อยๆนะลองดูที่ว่ามันจะหมดเมื่อไหร่นะฮะ ว่า เนี่ยบางที่ก็ที่ว่ามีเมฆ บังพระอาทิตย์ตรงนั้นหมอกก็จะยังหนาอยู่ นะฮะ มองไม่เห็นรถนะครับ อันนี้ยังเบาบางลงนะตอนทีแรกนี่มองไม่เห็นเลยล่ะ มองไม่เห็นรถเลยรถต้องเปิดไฟวิ่งกันนะครับเพราะว่าไม่งั้นจะเกิดอันตรายได้นะครับ สุดยอดสุดยอดเยี่ยมจริงๆนะ อันนี้บนถนนนะบนถนนวัดสิงห์หนองมะโมงนะฮะ ถนนวัดสิงห์หนองมะโมงนะครับออกจากวัดสิงห์มา ไม่ถึง500 เมตรไม่ถึงกิโลฮะประมาณออกจากวัดสิงห์มาประมาณกิโลนึงก็เริ่มมีหมอกแล้วนะครับ แล้วก็ยาวมาเรื่อยเลยเนี่ยตอนนี้นะจนจะถึง เขาเรียกอะไรล่ะ แยกถนนเข้าทุ่งกว้างนะ ใกล้จะถึงแล้ว ก็ยังมีหมอกหนาแบบนี้เรื่อยๆนะครับแล้วก็พระอาทิตย์ก็จะเริ่มขึ้นส่องแสงสว่างขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวก็คงจางหายไป นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องลองมาใหม่มาเช้ากว่านี้อีกเดี๋ยวมันจะ มีเขาเรียกอะไรอ่ะจะมี ความหนาขนาดไหน นะ ช่วงนี้ไม่มีบ้านคนนะฮะ จะมีแต่ทุ่งนา มีต้นไม้เยอะ ความชื้นก็ยิ่งเยอะใหญ่เลยเห็นไหมดูด้านข้างนะ ดูด้านข้างในทุ่งนานะสองฝั่งนี่มองไม่เห็นเลยนะครับ สองฝั่งนี่มองไม่เห็นเลย น้ำ หยดน้ำเกาะโทรศัพท์นะครับ ตรงนี้ก็เริ่มเบาบางลงแล้ว พอพระอาทิตย์ขึ้นนะ พระอาทิตย์เริ่มขึ้นโอเคยังไงพรุ่งนี้เดี๋ยว มาชมกันใหม่ฮะพรุ่งนี้มาชมกันใหม่เดี๋ยวจะพามาชมกันพรุ่งนี้นะครับว่าจะเป็นยังไง